กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมารีวิวหนึ่งในระบบใหม่ผมที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาสดๆร้อนๆเลยใน Battle Pass Season ที่ สี่ นี้ผมแถมระบบตัวนี้เรียกได้ว่ายังเป็นอีกหนึ่งระบบที่มีความสำคัญมากในการปลดล็อกไอเทมลาย limited ลาย camo ใหม่ เอาละแล้วระบบนี้มันคืออะไร การทำงานยังไงและต้องเล่นยังไงก็มาดูกันเลย โดยสำหรับเจ้าระบบในนี้ผมใช่แล้วก็คือระบบ Tournament ที่อยู่ทางด้านขวาล่างครับผม อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับตัวปุ่มไอคอนสีแดงๆ ก็ให้เราทำการกดไปเลยปุ๊บ อ่าสำหรับการเล่นในโหมด Tournament นี้ แน่นอนว่าโหมด Tournament มันจะมีระยะเวลาในการเล่นอยู่ครับผมก็คือในการเล่นของโหมด Tournament นี้จะเปิดในช่วงเวลาวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ครับผม ตามช่วงเวลาของประเทศไทยเนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณสี่โมงเย็นถึงประมาณสองทุ่มด้วยกันนะผมก็จะเปิดให้เราสามารถเล่นโหมดนี้ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นช่วงเวลาอื่น เราจะไม่สามารถเข้าโหมดนี้ได้นั่นเองนะ โดยสำหรับการเล่นโหมด Tournament นี้ผมจะมีความคล้ายคลึงกับโหมด rank จัดอันดับ แต่ทว่าของรางวัลของมันนะผม โอ้โห บอกเลยว่าพิเศษมากโดยเฉพาะผู้เล่นที่เป็น top server ผมนั่นก็เพราะว่าในส่วนของรางวัล ของผู้เล่นนะผมที่สามารถทำอันดับติด top หนึ่งถึงหนึ่งร้อย ของเซิร์ฟเวอร์ตอนจบซีซั่นจะได้ในส่วนของ ซี พี ผมฟรีไปเลย โดยสำหรับอันดับครับผมก็จะดูได้ตามนี้เลยผมอันดับที่หนึ่งครับผม สามพัน ซี พี อันดับที่สอง สองพัน ซี พี และอันดับที่สาม หนึ่งพัน ซี พี แล้วก็ตั้งแต่อันดับสี่ลงมาถึงหนึ่งร้อยเนี่ยก็จะได้คนละหนึ่งร้อย ซี พี ด้วยกัน โอ้โหเรียกได้ว่าใครที่อยากจะได้ ซี พี ฟรีๆผมบอกเลยว่าอาจจะต้องปั่นแต้มปั่น rank ในการลงกิจกรรมตัวนี้เยอะๆนิดนึงนะ และสำหรับทางฝั่งของผู้เล่นปกติครับผมก็แน่นอนว่าตอนที่เราทำการเล่นจนชนะครับผมในแต่ละครั้ง ก็จะมีในส่วนของตัวไอเทมที่เป็นดาวครับผมในการปลดล็อกของรางวัลอื่นๆ ที่เป็นของรางวัลเพิ่มเติมขึ้นเข้ามา ก็หลักๆเนี่ยก็จะมีทั้งสองแบบผมก็คือรางวัลที่เราสามารถชนะได้ในแต่ละวันผมครบต่อเนื่อง กับรางวัลที่เราเนี่ยสามารถเก็บเป็น achievement ผมซึ่งเป็นมงในการเล่นรอบๆนั้นเท่ากับว่ายิ่งชนะเยอะเท่าไหร่เราก็จะยิ่งปลดล็อกในส่วนของไอเทมของรางวัลเนี่ยเยอะมากขึ้นตามไปด้วย โดยสำหรับของรางวัลนะผมซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็เป็น limited เฉพาะในกิจกรรมอีเวนต์ตัวนี้ผมก็คือกล่องสุ่ม skin นั่นเองครับผมของ skin ใหม่ camo สีแดง ซึ่งบอกเลยว่าเจ้า skin นี้ผมเป็น skin ที่ไม่สามารถหาได้จากที่อื่นอีกแล้ว จะได้เฉพาะการลงกิจกรรม Tournament ตัวนี้เท่านั้น ในส่วนของลาย skin เนี่ยก็จะเป็นสีแดงๆเหมือนกับสายฟ้าฟาดนะผมบอกเลยว่าสวยมากๆ ยิ่งใส่คู่กับ skin Legend นี่คือบอกว่าเด่นอย่าบอกใครเลยทีเดียว โดยในส่วนของรายละเอียด skin ลายผมเราสามารถกดมาดูที่ความคืบหน้าของตัวกิจกรรมได้ผมอันนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวปืนนะผมโดยรวมอันนี้ให้พี่ลิงจะไม่ผิดนะผมจะเป็นกล่องที่เมื่อทำการกดเนี่ยมันจะสุ่ม skin ปืนที่เป็นในส่วนของตัว camo ลายใหม่มาให้เราหนึ่งกระบอกครับผมก็แน่นอนว่าใครที่ค่อยเก็บแต้มชนะเรื่อยๆเนี่ยกล่องก็จะได้เยอะมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นก็พยายามชนะให้ได้บ่อยๆนั่นเองนะและนอกจากในส่วนของตัวกล่องแล้ว ก็ยังมีในส่วนพวกกล่องพิเศษผมซึ่งอันนี้ก็จะเป็นพวกลายมีดต่างๆหรือว่าอุปกรณ์ melee ต่างๆเนี่ยแจมอยู่ในนี้เรื่อยๆรวมถึงถ้าเกิดว่าใครปลดล็อกแบบพิเศษผมก็คือใช้ ซี พี ในการปลดล็อกอัปเดตขั้นครับผมเป็นรูปแบบของพรีเมียมเนี่ยก็จะเพิ่มอีก สี่ร้อย ซี พี แต่ของรางวัลที่เราจะได้เนี่ยผมบอกเลยว่าได้เยอะมากครับผมอย่างแรกเลยกับ skin ปืน Annihilator ใน skin ระดับ Epic ครับผมซึ่งเป็นลายทีมที่เป็นของตัว camo เซตนี้ด้วยอย่างที่สองกับในส่วนของตัวกล่องพรีเมียมตัวละครตัวใหม่กับตัวละครเซนเอาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าดูดีๆผมนี่มันมอร์เบียสหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เออคล้ายๆตัวละครมอร์เบียสใน The Matrix เลยผมเออก็เรียกว่าเฮ้ยน่าเก็บอยู่นะสำหรับตัวละครตัวนี้ผมแล้วในส่วนของรางวัลอื่นๆก็จะมีพวก skin Echo เอ็ม สิบสาม ดี สิบสาม ตัวนัวใหม่อ่าแล้วก็พวกระเบิดแฟลชอันนี้ก็เป็นของเสริมที่เราเนี่ยจะได้จากการปลดล็อกพรีเมียม แล้วก็ยังมีในส่วนของลาย camo ปืนที่เราจะได้มาทันทีทั้งหมดอีกสามกล่องด้วยกันนะผมบอกเลยว่า สี่ร้อย ซี พี ได้มาเยอะขนาดนี้เนี่ยคือโคตรคุ้มค่าเลยผมเพราะฉะนั้นก็จัดเลยดีกว่าผมอย่าเสียเวลาปึ้งอ่าสำหรับคนที่ปลดล็อกพรีเมียมแล้วเนี่ยก็สังเกตว่าของรางวัลที่เราจะได้ในเล่นต่อครั้งเนี่ยก็จะมากขึ้นตามไปด้วยนั่นเองครับผม ในส่วนของโหมดการเล่นครับผมอันนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามแต่ละช่วงเวลาแต่ละสัปดาห์ครับผมหลักๆเนี่ยก็จะมีโหมด สอง วี สอง โหมด gunfight โหมด gunfight ที ดี เอ็ม โหมด Free for All รวมถึงโหมดพวกเก็บ Dog Tag Domination ต่างๆ แล้วก็ Hard Point ต่างๆ ให้เราเนี่ยสามารถได้เล่นกันจนไม่เบื่อเลย แล้วต้องย้ำอีกครั้งนึงว่าสำหรับเกมตัวนี้ผมมันจะลงได้เฉพาะในวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา สี่โมงเย็นจนถึง สองทุ่มเท่านั้นนะผมถ้าเกิดว่านอกเวลาเนี่ยเราจะไม่สามารถลงได้นั่นเองก็ต้องระวังในเรื่องของการเล่นเวลาให้ตรงตามเวลาที่เขากำหนดเอาไว้นะ เอาละเราก็ไปลุยกันดีกว่าผมก็ช่วงนี้ตอนนี้อีเวนต์ก็จะมีกิจกรรมตอนเป็นช่วงของโหมด gunfight พอดีนะเออบอกเลยว่ามีเดือดแน่นอนแน่ ระเบิด set up เนี่ยก็เราสามารถ set up ได้ตามปกติแล้วแต่ความถนัดของเราเลยผมบอกเลยว่างี้ หาที่แอบดีๆผมหาที่วิ่งดีๆผมเพราะว่าค่อนข้างตึงพอสมควรนะอ่าเพราะว่าชัยชนะนี่ส่งผลต่อของรางวัลที่เราจะได้รับด้วยนั่นเองครับผมพยายามชนะให้ได้จะดีที่สุด นี่ นี่วิ่งมาอื้อหือยังไงยังไงขอขอแบบสวยๆเก็บไปก่อนหนึ่ง kill easy easy ครับผมแต่หลังแตก มีคนวิ่งหลังไหมมีคนวิ่งหลังไหม ยังไงหนึ่งหนึ่งครับจังหวะนี้หนึ่งหนึ่งครับ หนึ่งหนึ่งแล้วยังยังคงแบบหา หาตัวกันอยู่หาตัวกันอยู่ข้างบนอีกนิดนึงโอ้ยเหลือเหลือหนึ่งเหลือเหลือหนึ่งโอเคก็ทะลุแตกไปดิเออ โอ้ easy หัวแตกไปครับผมหนึ่ง kill แบบสวยๆจุดเดิมเลยดีกว่า จังหวะนี้บอกเลยว่าวิ่งเสียบวิ่งเสียบ เมื่อกี้เราไปตรงนู้นเขาน่าจะรู้แล้ว สดอัพด้านนี้โยกเช็คเช็ค ไกลอุ้ยอุ้ยโดดโดดโดดทำไมโอ้โหนิดเดียวเสียดายเพื่อน เอาละเพื่อน เพื่อนต้องแบกแล้วนะเพื่อนเพื่อนใช้ปืนอะไรเพื่อนใช้ เอ เค ครับผมโอ้โหยิงไปหนึ่งเคลียร์ได้สวยงามอยู่จังหวะนี้ต้องลุ้นเพื่อนแล้วล่ะยี่สิบวิยังไงข้างบนเพื่อนข้างบนข้างบนยิงฟรียิงฟรีเออนั่นแหละจำสุดๆโอ้โหเวลา จับทีมแล้วเจอเพื่อนเป็นงานนี่คือแบบว่าโอ้โห easy จัดจัด คือช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าเราจะเห็นปืนแปลกๆเล่นกันเยอะมากครับผมอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่า meta มันค่อนข้างที่จะดูดีแล้วก็หลากหลายขึ้นแต่คราวนี้เปลี่ยนแล้วผม gunfight บอกว่า melee ก็มาเลยครับ จังหวะเนี้ย มาเลยครับ นี่ครับ มาเลยครับ melee ก็มาเลยครับ melee ก็มาเลยครับอ่าโดนมีดโอ้โหโดนพองระยะตีไกลกว่าเราจ้วงโอ้อีกฝั่งหนึ่งใช้ดาบซามูไรเออ พ่ายไปครับผมรอบนี้ สองหนึ่งแล้วโอ้ไรเฟิลเหมือนเดิมดีกว่าครับผม main ไรเฟิลครับผมเราก็ต้องเอาไรเฟิลดีกว่า เอ อาร์ ของเราเหมือนเดิม มันจะสับกันนะฝ่ายที่แพ้ชนะมันจะเลือกปืนแข่งกันนะเขาจะดักบนอีกหรือเปล่าเขาจะดักบนอีกหรือเปล่า บนไหมบนที่เดิมอีกแล้วที่เดิมอีกแล้วก็เสร็จไปดีครับบอกเลยว่าระยะไกลขอให้บอกครับผมไคโลถึงแม้ว่าจะโดน nerf นะแต่ปืนก็ยังแอบดีอยู่นะเนี่ยเออขออีกแค่สามแต้มเท่านั้นนะผม ขอแค่อีกสามแต้มโอ้โหแล้วเขากลับมา melee อีกแล้วบอกแล้วเดือดมากอะไรทำไมต้องเอา melee ทำไมไม่เอาปืนยิงกันมาเลยเร็วขอแค่อย่าลุมแล้วกันพอแล้วอย่างเดียวอย่าลุมแล้วกันอย่าลุม เอามาลอยลอยครับผมจะลอยหลังเหรอ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับวิ่งขึ้นแล้วครับจังหวะนี้ขึ้นที่สูงได้เปรียบครับจังหวะนี้โดดลงไปก่อนหนึ่งทีครับผมเช็คก่อน อ้าวเพื่อน ปึ๊บปึ๊บโอ้โหเรียบร้อยผมเจอ step วิชาสไลด์ทุบเข้าไป แตกไปอีกสองแต้ม sniper ผมบอกเลยว่า snipe ก็ snipe มาเถอะผมเจอปืนใหม่ snipe กดกล้าเข้าไปเดี๋ยวรู้กันเลยเจ้าเอ๋
Get down, sniper.
ไม่โดนนัดนี้
Sniper.
ไม่โดนโอ้โห ปืนช้าไปกว่าเดิมนิดนึงโอเคเพื่อนจำอยู่จำอยู่ ดี แอล เก็บข้างหน้าเพื่อนข้างหน้าเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละสวยอยู่สวยอยู่เล็งรอเลยเล็งรอเลยเล็งรอเลยอีกแปดวิอีกแปดวิเดี๋ยวก็โผล่แล้ว ขวามือขวามือขวามือเออนั่นแหละข้างหน้าซ้ายมือซ้ายมือยิงเออนั่นแหละสวยงามโอ้โหบอกเลยว่า มาแล้วครับผม ห้าต่อแต้มอืมีเพื่อนดีนี่มันดีอย่างนี้นี่เองครับผมโอ้โหบอกเลยว่าโหมดนี้วัดดวงสุดๆถ้าเจอเพื่อนดีนี่คือแบบโอ้โหเล่นสบายเลยโอ้โหแย่แล้ว Marksman ก็ Marksman เถอะครับผมบอกเลยว่ายังไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับ Marksman กระบอกนี้เดี๋ยวจะโชว์เฟี้ยวให้ดูแล้วโยนระเบิดดักไปก่อนดีหนึ่งลูกอะครับ บอกเลยว่าแตกไปแล้วหนึ่งคิว สวยๆ อีกคิวหนึ่งไหม ขออีกคิวหนึ่งไหมอยู่ไหนอยู่ไหนเอ่ยข้างบนเปล่าไม่ข้างบน ข้างล่าง ย่องหลังครับผมตุยหลังแล้วเงี้ยตุยหลังเข้าหลัง ยิงยิงยิงโอ้โหโดนมีดจ้วงตายโอ้โหอย่างนี้ก็ได้แหละเขาให้ใช้ Marksman ไม่เหรอ ยิงยิงเพื่อนยิงยิงยิงอีกนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่งขอหน่อยเอา มีจุดให้ยึดแล้วมีจุดให้ยึดแล้วเออยังไงยังไงมีด melee ไหมมีดไหมมีดไหม ยิงยิงหลังแตกเออนั่นแหละสวยงาม ก็คร่าวๆประมาณนี้ผมสำหรับการเล่นในส่วนของ Event Mode Tournament นะถ้าเกิดเป็นไม่ได้เนี่ยก็พยายามชนะให้ได้ผมพอยิ่งชนะมากเราก็ยิ่งในส่วนไอเทมของมันมากขึ้นและยิ่งเฉพาะผู้เล่นที่ชนะเรื่อยๆเนี่ยอย่าลืมครับผมอันดับ top หนึ่งถึงร้อยแจก ซี พี แบบฟรีๆไปเลยนั่นเองครับผมอ่ะก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆคนนี้ด้วยผม นี่บอกเลยว่า เอาไปเลยครับผมมีคนแบกมันสบายอย่างนี้นี่เองครับผมก็ต้องขอบคุณผู้ชมทางบ้านด้วยผมที่มาแบกพี่ลิงให้เอ๊ะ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  นี่สำหรับคนที่ชนะผมในแต่ละรอบเนี่ยมันก็จะมีในส่วนดาวก็พยายามเก็บให้ได้วันละสี่ดาวนั่นเองนะ ในส่วนของลายปืนอันนี้เนี่ยเราก็ไปปลดล็อกในช่องจดหมายก่อนผมได้มาแล้วก็อย่าลืมเอามาใส่ผมเพิ่มความเท่ให้กับปืนผมลายมังกรเพลิงแดง บอกเลยว่าโคตรเท่ผม สี่ร้อย ซี พี อันนี้ต้องย้ำก่อนว่าเฉพาะคนที่ปลดล็อกแบบพรีเมียม สี่ร้อย ซี พี ถึงจะได้ลายนี้เท่านั้นนะก็เป็นอีกหนึ่ง skin เลยที่ได้ใช้งานบ่อยแน่นอนนะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวอัปเดตในส่วนของกิจกรรมใหม่ล่าสุดกับโหมด Tournament ที่เรียกได้ว่าเอาใจสายฟรีมากๆเลยผมก็สำหรับเพื่อนๆนะผมที่ได้ลองเล่นกันแล้วมีความคิดเห็นกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันได้ที่ใต้ description นั่นเองเนาะและเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด subscribe ติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็ Fanpage Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้วปิ๊บปิ๊บ